สวัสดีครับผมบอยรีวิวของนะครับ วันนี้เราจะมารีวิวกล้องตัวใหม่ล่าสุดของ Sony นะครับ ตัวนี้นะครับ ZV1 นะครับผมเป็นตัวน้องใหม่ล่าสุดนะครับ เป็นกล้อง compact ขนาดเล็กนะครับ แต่คุณภาพไม่ได้เล็กตามขนาดนะจ๊ะ จะบอกให้นะครับ เจ้าตัว Sony ZV1 เนี่ยเขาชูมาในเรื่องของการถ่ายวิดีโอ เรามาดูกันเลยดีกว่าว่าตัวนี้เขาให้อะไรมาบ้างนะครับกับ Sony ZV1 นะครับ แต่ก่อนที่จะไปดูรีวิวนะครับ ผมมีข่าวดีมาบอกสำหรับนักลงทุนนักเทรดเดอร์ทุกคนนะครับ ตอนนี้นะครับบริษัท FBS นะครับได้จัดแคมเปญพิเศษสำหรับนักเทรดหุ้นทำกำไรนะคือ FBS League นะครับ เราสามารถสมัครเข้าไปแข่งกันเทรดนะครับ สามารถแข่งคนเดียวก็ได้ หรือว่าใครมีทีมเทรดเข้าไปสมัครแข่งกันเลยแล้วสำหรับผู้ชนะในการแข่ง FBS League เนี่ยจะได้เงินรางวัลด้วยสำหรับใครที่มั่นใจนะครับว่าตัวเองเนี่ยสูตรการเทรดการดูกราฟขึ้นลงขึ้นลงเนี่ยใครทำว่าคิดว่าเจ๋งนะ ผมแนะนำให้เข้าไปสมัครเลย การแข่งขันเนี่ยจะจัดทุกๆ สัปดาห์นะครับ สัปดาห์ต่อไปก็เป็นวันที่ 8 มิถุนายนนี้นะครับ รีบสมัครกันเข้าไปเยอะๆนะครับ แล้วไปลองดูว่าฝีมือคุณจะแน่แค่ไหนนะ เราอาจจะเป็นผู้ชนะในเกมนี้ก็ได้นะครับ FBS League ครับ ได้เงินเพิ่มมาแบบง่ายๆเลยทีเดียวนะครับ ไปดูรีวิวกันต่อดีกว่า อันดับแรกเลยนะฮะ ตัวนี้นะครับหน้าจอสามารถเปิดออกมาด้านข้างได้นะครับ หมุนได้นะครับ และตัวนี้นะครับมีไมค์มาให้ด้วยในตัวเป็น built-in ไมค์ที่ไม่ใช่เป็นแบบว่าจุดเป็นไมค์เล็กๆ เหมือนกล้องธรรมดาทั่วๆไปนะครับ ตัวนี้เป็นไมค์แบบนี่ตัวนี้คือแผงไมค์ทั้งหมดเลยนะครับ ใหญ่มาก แค่ไมค์ built-in ในตัวเนี่ย ผมว่ามันก็เพียงพอต่อการถ่ายทำคอนเทนต์วิดีโออะไรหลายๆ สิ่งหลายๆ อย่างแล้วนะครับ ตัวนี้สามารถต่อไอ้แฟลชออกมาได้ด้านนอกนะครับ ต่อไมค์เสริมพ่วงออกมาด้านนอกก็ได้นะครับ ตัวไมค์สามารถใช้ได้ทั้งแบบที่ใช้แจ็ค 3.5 สามารถเสียบแจ็ค 3.5 ได้ หรือว่าเป็นตัวไมค์หัวกล้อง ที่ของกล้อง compact ครับที่เราจะต่อเข้ากับขาตัวนี้ของ Sony ได้เลยนะครับไม่อยากพกกล้องหลายๆตัวไม่อยากมีอุปกรณ์อะไรเยอะแยะมากมายนะครับแต่ตัวนี้เนี่ยอันนี้ของพี่ชาร์ปนะครับช่องพี่ชาร์ปโซเชียลวอทนะครับไปติดตามพี่ชาร์ปด้วยยืมเขามารีวิวเขาเพิ่งซื้อมานะครับผมว่าตัวนี้มันใช้งานง่ายดีนะครับในบางทีนะครับเราอยากจะง่ายก็คือเราจะหยิบโทรศัพท์มือถือสมัยใหม่เนี่ยขึ้นมาถ่ายนะครับแต่คุณภาพภาพที่ออกมาบางทีมันก็ไม่ได้ดั่งใจเรานะบางทีแบบเป็นวุ้นๆบ้างหรือว่าอะไรนะครับแต่ถ้าเกิดว่าตัวนี้จบเลยตัวฟังก์ชันการใช้งานของเขาเนี่ยปุ่มด้านบนเนี่ยมีน้อยมากไม่มีปุ่มที่จะปรับเลื่อน F เลื่อนอะไรพวกนี้นะครับไม่ต้องมีอะไรให้มันยุ่งยากนะก็ส่วนใหญ่จะเป็น auto เกือบทั้งหมดเลยนะครับแล้วก็สามารถปรับสมมุติถ่ายอยู่เราอยากให้ด้านหลังเบลอ เหมือนละลายฉากหลังเราก็กดปุ่ม ปุ๊บทีเดียวตรง C1 ตรงนี้นะครับมันก็จะทำการละลายฉากหลังไปให้ตัวเลนส์นะครับที่เขาแถมมาให้กับตัวนี้นะครับคือเลนส์ ZEISS เนี่ยมันเป็นแบบ เลนส์คุณภาพอีกระดับหนึ่งของ Sony เลยนะครับคือเป็นคุณภาพที่ดีแล้วว่าภาพที่ให้อะไรพวกนี้แบบเฮ้ยโอเค ราคา 22,000 ได้เลนส์ ZEISS ด้วยได้ ฟังก์ชันใหม่ๆด้วยแบตเตอรี่ใช้ RX 100 นะครับตัวนี้สามารถใช้แบตรวมกับรุ่นก่อนๆได้นะครับก็ถือว่าโอเคเลยสำหรับคนที่มีกล้องตัวเก่าๆและอยากจะเปลี่ยนใหม่แล้วแบตมีเหลือเยอะก็สามารถเอามาใช้กับตัวใหม่ได้นะครับตัวนี้ดีนะครับเดี๋ยวเราจะมาลอง test การโฟกัสภาพของเขากันดีกว่านะครับถ้าเกิดว่าเราปิดไอ้โหมดโชว์ของนะจะเป็นตัวนี้จะเป็นโหมดแบบว่าถ่ายแล้วก็โฟกัสที่หน้าของเรานะครับโฟกัสที่ตานะครับผมจะลอง record ให้ดูนะฮะ โอเค เดี๋ยวหาที่ลองก่อนนะครับป๊าบก็ให้นี่อันนี้คือโหมดแบบธรรมดานะครับคือเขาจะเลือกจับโฟกัสที่หน้าคนหน้าบุคคลแล้วก็ลูกตานะฮะเห็นไหมฮะอันนี้คือเขาจะจับโฟกัสที่ตานะครับเดี๋ยวผมจะเอามือปิดตา นี่เห็นไหมครับเขาจะเลือกไปโฟกัสที่มือแทนอ่ะเดี๋ยวเรามาดูความไวการโฟกัสของเขากันนะครับปุ๊บ โอ้โหนี่ชัดมากเข้าไปใกล้ เฮ้ย เราเดินออกไปไกลๆไปใกล้ๆถือว่าการจับโฟกัสของเขาเนี่ย tracking ใบหน้าเนี่ยทำได้ดีมากๆเลยนะครับเพราะฉะนั้นเราหมดห่วงนะครับการที่เราจะออกไปถ่าย vlog ด้านนอกนะครับเพราะว่า Sony เนี่ยโหโหดมากเรื่องการโฟกัส ปึ้งเข้ามือป้างออกหน้าปึ้ง เฮ้ยเหลือตาเดียวมันก็ยังโฟกัสอ๋อแต่ถ้าเกิดปิดอย่างเงี้ย เห็นไหมมันจับตาไม่ได้นะครับเขาก็ยังโฟกัสอยู่ที่มือนะพอเรามือออกอย่างงี้ปุ๊บ เปลี่ยนมาหน้าเลยทันทีนะครับเฮ้ยเจ๋ง ผมว่าคือตัวนี้นะ Sony เขาชูมาเลยนะครับว่าเรื่องโฟกัสของเขาเนี่ย โหดร้ายมากโหดร้ายทารุณมากเลยนะครับเหมาะมากเลยนะสำหรับ ทั้งมือใหม่และมืออาชีพนะครับเอามารีวิวให้ดูกันนะครับสำหรับ Sony ZV1 นะครับตอนนี้หาของยากมากเผื่อเป็นทางเลือกนะครับใครที่สนใจอยู่ตอนนี้นะครับตอนนี้ก็ค่อนข้างหาซื้อยากอยู่นะครับก็ลองดูนะครับแต่ตัวนี้ยอมรับโฟกัสโหดจริงๆเร็วมากสำหรับคลิปนี้ก็มีเท่านี้นะครับบ๊ายบาย